ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะแมทปอนช่องแมนซิ่งนะครับ วันนี้ก็มาแจกรีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ แปลงหน้า สองพัน สองพันสิบเก้า นะครับผม คันนี้รถเสียนัดครับผม อ่า ใครผมมีเรื่องจะมาประชาประชาสัมพันธ์นะ ใครที่เอารถผมอะไปโมลงมือถือ ไปโมลงอะไรต่างๆอะรถพวกผมอะก็คือขอเครดิตหน่อยนะครับ หรือเอาไปทำคลิปอะไรก็ขอเครดิตหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เอาไปยึดกันเป็นเครดิตตัวเองกันหมดเลยเนาะ ก็คือผมไปดูมาแต่ละคลิปเดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะ นี่ เอาไปเป็นเครดิตตัวเองหมดเลยนะ ที่เอาไปโมลงมือถืออะผมขอเครดิตหน่อยก็ดีนะครับ โอเคครับ เรามาดูของแต่งคันนี้เลยดีกว่า เอาไปโมลงเกมลงเกมอื่นอ่ะ ผมมีหลายเห็นหลายช่องนะที่ว่าเป็นคนดีๆอ่ะก็เยอะนะครับ ส่วนคนที่ว่าไม่ให้อะไรเลยก็มีนะครับ ส่วนคนที่ว่าปลอมเครดิตก็มีนะครับ แต่อันนี้น่าเกลียดมากเลยปลอมเครดิตผมทิ้งละยังเอาเครดิตผมไปแปะชื่อคนอื่นอีกนะครับ โอ้โห ผมแบบหมั่นไส้มากเลย แต่ผมก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ก็ถือว่ามันพลาดไปแล้วนะครับ มาดูค้ำบาร์หลังนะครับ เป็น iron bar นะครับ ไทเทนครับ มา ตรงนี้ครับเป็นชุดอ่า iron bar นะครับ หมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นไทเทนนะครับ แล้วก็มีแผ่นยึดถังในไนโตรนะครับ ทั้งหมดสี่ลูกนะครับ มีแบตนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ เอาแบตย้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน น่าเป็นที่อะไรที่ยึดไอ้บนเนี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่สวยมากเลยเฮ้ยถ้าแต่งทรงนี้ก็สวยนะครับรถชีวิตจริงนะครับ สวยมากเลยล้อนี่น่าจะเป็นล้อ ล้ออะไรก็ผมไม่รู้เหมือนเดิมอะครับ ก็ดูสเปครถตามตามนี้เลยกันไอ้เย็ดเคข้างหน้าว่ะ สวยจังวะ สวยสวยเลยนะครับ นี่โบแม่งโคตรสวยเดินท่อโคตรเนี้ยบเอ้ยกูชอบว่ะตัวรถต้นรถตัวนี้น่าจะไอ้ต้าซื้อมานะครับเฮ้ยแต่สวยว่ะสวยว่ะทุกคนชอบไหมข้างหน้าแบบเนี้ย ทุกคนชอบไหมผมชอบว่ะเฮ้ยไม่ไม่ธรรมดาว่ะเฮ้ยสวยสวยจริงนะครับ ดูดูโคตรเนี้ยบแล้วท่อสีท่ออินเตอร์แม่งเท่นะนะสีท่ออินเตอร์อะไรพวกเนี้ยแม่งโคตรเท่อะสีแบบสะท้อนแสงสะท้อนแสงอะแล้วดูปากโบปากโบเทเทนี่ดูท่อขึ้นบนนะครับ เป็นท่อดักนะครับไอ้เย็ดเคมึงโคตรสวยเลยว่ะไอ้เหี้ยเสียงนั้นแม่งทำรถโคตรสุดนะโอ้โหงานเนียบๆเลยอ่าจกก็เป็นจกแต่งแต่งนะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันกระจกอะไรนะครับ ประตูก็เป็นคาร์บอนนะครับ ตีหมุดให้ดูหุดนะครับ นี่กินไม่ได้แต่เท่กินไม่ได้แต่เท่ทุกคน วัดอ่าตรงนี้ครับอ่าไอ้ดิฟฟี่ครับผม ฝั่งนี้ก็วัดบูธครับ แล้วก็ตัวลบโค้ดครับผมพวงมาลัยก็เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะก็เป็นเบาะน้ำเงินนะครับผม นี่เบาะแข็งนะครับ มีเบาะหลังด้วยสองเบาะนะครับ ตรงนี้ก็ยึดอาร์ม iron bar นะครับ เป็นค้ำบาร์นะครับ นี่โคตรเท่เลยของ iron bar นะครับ มาดูตรงนี้อ่าช่วงหลังอะไรดูกันไปหมดแล้วนะไปผมว่าคันนี้ไม่ธรรมดาแน่เลยวะโคตรเท่อะกินไม่ได้แต่เท่นะทุกคนเย็ดเท่กินไม่ได้แต่เท่นะคันนี้ขึ้นหลังคานะครับ ขึ้นหลังคานะครับมอดรถแต่ง จี ที เอ ต้องขึ้นหลังคาเท่านั้นนะครับ ไป นี่ไปนี่ปาดถนนไปเลยโชว์โชว์โหดนะครับเย็ดเคทีมงานรอเต็มเลยนะครับ นี่ทีมงานผมทั้งนั้นเนี่ยไปนู้นนู้น burn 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 ก่อน burn ก่อน นี่เด็กแว้นเหรอปองนอนนอนนมันไงเสียงเสียงท่อวัดได้มาวัดได้มาออกมา เอาเลยนะครับถนนเถื่อนอยู่แล้วเราอ่ะเอาถนนถนนเถื่อนอยู่แล้วมา burn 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 มา สามสองหนึ่งนะครับ พร้อม โอ้โหชิงออกก่อนเลยอ่ะโอ้โหชิงออกก่อนเลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้บาสไอ้บาสแรงว่ะ โอ้โหไอ้บาสแดกกูอ่ะโอ้โหไอ้บาสแดกว่ะ <laughs> ยัดมาผมเลือกแปดสิบนะแปดสิบรอบต้นมันไม่ได้นะครับต้องรอปลายเท่านั้นนะแปดสิบนะ อ่าใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา เมื่อกี้ไม่เอาจริงรอบนี้เอาจริงแล้วมาออกตัวดีๆนะไอ้นั่นชิงออกก่อนนะเมื่อกี้นะ ไป เอาแล้วไปแล้วมาดิไอ้บาสลูกหกหกนะหกหกแม่งรอบโคตรจัดไอ้เหี้ยเอ้ยแปดสิบแดงไม่ได้เลยเอ้ยท่อออกข้างบนด้วยว่ะไอ้เหี้ยนายตัดออกข้างบนด้วยว่ะโคตรเท่นะครับทุกคน นี่ออกข้างบนด้วยทุกคนดูดิ เย็ดเคเดี๋ยวเปลี่ยนในตัดเป็นสีดำนี่จ้าบเลยนะ <laughs> เปลี่ยนในตัดเป็นสีดำเฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำนี่ก่อนเปลี่ยนในตัดเป็นสีดำนะเอ้ยยาเป็นควันดำออกหน้าหน้ารถเลยนะมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาเฮ้ยมันว่ะเริ่มมันแล้วว่ะคันนี้ว่ะ ทรงสวยนะรถหน้าทรงสวยแล้วตัวนี้นะครับ วงไงไปมาชิงออกก่อนครับพอดีล้อมันแรงเนาะโอ้โหดูข้างหลังข้างหลังแม่งวิ่งบนฟุตบาทเลยว่ะไอ้เหี้ยมันโคตรสุดว่ะไอ้เหี้ยเข้าสถานีตำรวจด้วยแม่งเล่นวิ่งบนฟุตบาทเลยนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยเอกเบรกลืมกดเบรก เอ บี เอส นะทุกคนไปสายสี่สายสี่ สายสี่หน่อยเอองานแข่งก็จัดเสร็จแล้วนะโอ้โห เยอะจัดจัดเยอะแค่เหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อ่ะไอ้เวนเหมือนรู้อ่ะพวกเองอ่ะเหมือนรู้อ่ะ โอ้เหมือนมันรู้กันอ่ะดูดิดูดิมาปล่อยเลยมา มา เหมือนแรงอ่ะเอาเลยเฮ้ยถ่ายรูปป่ะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาโอ้เยอะเยอะคนเยอะโอ้โหโดนปาดโอ้โหโดนชนเยอะเยอะเป็นไงอ่ะเยอะโอ้โหจอพับเลยโอ้จบกันจบกันโอ้เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับโอ้ มาต่อเลยนะครับเมื่อกี้เผลอกดพับจอนะครับโอ้โหหลุดเลยนะเอาใหม่โอ้โหกำลังมันเลยเมื่อกี้แซดขึ้นไปเลยข้างบนนะกำลังโผล่หัวพอดีโอ้โห รถพลาดนิดหน่อยฮะเอาใหม่เอาใหม่มา มามายังเยอะเหมือนเดิมยังเยอะเหมือนเดิมมา เอาแล้วครับน้องป๊อปไปเกียร์หนึ่งกระชาก ไปออกเลนนอกเลยเดี๋ยวไปชนอีกนะครับออกเลนนอกเลยเอามาดิมาดิวัยรุ่นมาดิมาดิมาดินี่เป็นไงโอ้โหข้างหลังก็เยอะเหมือนกันโอ้โหเจ็ดสามแม่งได้ว่ะเครื่องแม่งได้ว่ะโอ้ทำไม่ได้ทำลูกนะโอ้โหจบกันไม่ได้ทำลูกโอ้โหไม่เป็นไรครับหมุนไปนะครับไม่ได้ทำลูกไม่ว่ากัน ไม่ได้ทำลูกเพราะว่าไม่ของผมไม่วิ่งเนี่ย มามามาไปข้างหลังต่อนะครับยัดเคไม่ธรรมดามันหนุกว่ะหนุกว่ะเอาแล้วว่ะนี่แหละ IRONMANZING จริงๆมันต้องเล่นแบบนี้ครับถึงจะหนุกครับนี่ต้องแบบนี้ผมชอบนะทุกคนนะ แบบนี้ผมชอบเลยเล่นก็รู้เรื่องแบบนี้นะหนุกเลยผมบอกไว้ แต่ เอาแบบมาป่วนปาดหนนแล้วเนี่ยโอ้โหอย่ามาดีกว่ามาแบบนั้นนะนี่มาเล่นแบบนี้นี่ปอชอบนะครับทุกคนนี่มาเล่นแบบนี้นี่ผมชอบผมรักตายเลยบอกเลยพูดเล่นแบบเนี้ยเปิดต่อสิบปีนะคนเอาไปแล้วไปไปไปสายมุดเอาหน่อยสายมุดเอาหน่อยสายมุดเอาหน่อย ไปแล้วครับผมมาดิครับมาดิครับโอ้ยัดเต็มระบบยัดเต็มระบบวันนี้ไปแล้วสองร้อยยี่สิบสองร้อยยี่ไปแล้วเฮ้ยเอ้ยหาช่องหาช่องลงให้ได้หาช่องไปวิ่งดันในไปไปสวยสวยสวยเฮ้ย <laughs> อย่างจบนะทุกคนนะ <laughs> โอ้ดูดูแต่ละคันดูแต่ละคันโอ้เดี๋ยวปรับเวลาก่อนนะปรับเวลาก่อนปรับเวลาก่อนดูแต่ละคันเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> โคตรโลกบอกเลยโอ้มันครับนี่แหละที่มาของ IRONMANZING นะครับใครแม่งเอารถบิ๊กฟูดมาวะหน้าแบนเนาะ มันนะปล่อยอีกปล่อยอีกมันมันหนุกหนุกครับจัดได้ทั้งวันนะแบบนี้ครับ ไปไปไปมุดมุดมุดเกียร์หนึ่งสับแล้วเอาแล้วบอไซค์เด็กแว้นเด็กแว้น เอาแล้วนี่ตัดไปหนึ่งทีตัดไปอีกทีเอาไปไปล่างยาวครับรอรอบอย่างเดียวรอรอบอย่างเดียวไปมุดซ้ายไปวิ่งนอกถนนเลยครับเอาเลยครับปาดเข้าในเอาแล้วนี่โอ้โหไอ้ขาดคันเดียวที่จริงผมได้อยู่นะทุกคนโอ้โหเจ็ดสามนี่เขาแรงดีจริงว่ะไอ้เหี้ย เขาแรงว่ะแรงมากเลยนะเจ็ดสามนะ ไม่ธรรมดาว่ะไอ้นี่แรงมากเลยนะไม่ธรรมดาว่ะผมว่านะ เช็คมันดิ แรงจริงแรงจริงผมบอกเลยโอ้มีเครื่อง วี ไอ พี นะก็ว่ามันรถมันแรงแรงผิดปกตินะแรงจริงแรงจริงผมบอกเลยนะนะแรงจริง ไป ไป ไปมุดมุดมุดสายมุดเท่านั้นจะรู้เอาเรียบร้อยตัวแรงตัวแรงเข้ากลางทาง <laughs> แรงนี่มา ยัดโอ้ยโอ้ยอย่ามาปาดพี่โอ้ยเอียงเอียงเอียงชีวิตจริงก็เอียงนะครับเอาเอาเอาไอ้นั่นมอไซค์ครับย้อนสอนมาเรียบร้อยไม่ต้องมานะครับไอ้พวกที่ว่ามาย้อนสองย้อนสอนเนี่ยไม่ต้องมาเล่นนะครับผมไม่เอานะ <laughs> ไม่หนุกนะครับแบบนี้นะหนุกนะครับนี่ต้องเล่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวถึงจะมันอ่ะแล้วแมนซิ่งอ่ะบอกเลยมันจริง โอ้โหขออีกรอบขออีกรอบว่ะผมว่าจบคลิปจบไม่ลงจริงแม่งมันว่ะ ชอบว่ะ โอ้มอไซค์เริ่มมาเยอะนะครับมอไซค์มันชอบปาดนะครับมันก็ถ้าเล่น เอามาอีกรอบนึงเฮ้ยเฮ้ยติดลิขสิทธิ์กูเว้ยไปไปยัดยัดเอาแล้วเอาแล้ว มา มาโอ้เจ็ดสามของจริงไอ้เหี้ยแรงจริงไอ้เจ็ดสามเนี่ยมันมีทำลูกแปดสิบนะครับเฮ้ยมันแรงว่ะไอ้เจ็ดสามแม่งแรงจริงว่ะ รถมันรถอะไรวะเนี่ย ไม่ธรรมดาเนี่ยผมว่าเนี่ยไอ้เจ็ดสามเนี่ย ยัดเทยัดไป ยาวๆไป สามร้อยจมนะครับสามร้อยอ่าไป โอเคครับสำหรับคันนี้วันนี้ต้องขอกราบลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยวันนี้ขอลาไปก่อนนะผมขอบคุณครับ